สวัสดีค่ะ TheSnyders Thai USA นะคะ วันนี้แม่จ๋าจะพาเด็กๆไปดูมานาทีนะคะ วันนี้โรงเรียนเลิกเร็วเนาะ เด็กๆก็อยากทำนู่นทำนี่ เราก็จะไปดูมานาทีกัน อยู่ห่างจากบ้านแม่จ๋าประมาณ 20 นาทีได้จ้ะ นี่ค่ะ แล้วก็ขับรถมานะคะ ฝั่งขวามือนะคะ ตรงนั้นที่เป็นเสาสองอันสูงๆขึ้นไปนั่นก็คือโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ หรือเขาจะเรียกกันว่าเทคโก้เนาะ ซึ่งบริเวณนี้เวลาฤดูหนาวอะค่ะ น้ำมันจะอุ่นเนาะ พอน้ำมันอุ่น มันก็ทำให้พวกสัตว์ที่เขาหนีหนาวมาค่ะ เขาก็จะมาอยู่โซนนี้กัน โดยเฉพาะเจ้ามานาทีนะคะ โอ้โห มาเยอะมาก เป็นร้อย บางปีก็เป็นร้อยสองร้อยเนาะ ถ้าหนาวมากนางก็มาเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ ขับรถมาประมาณ 20 นาทีเนาะ จากบ้านแม่จ๋าก็เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ ที่ Manatee Viewing Center นะคะ ตรงนี้จะอยู่ที่เมือง Apollo Beach นะคะ ซึ่งจะอยู่ห่างจากบ้านแม่จ๋า 20 นาทีได้จ้ะ นี่มาถึงเลยค่ะ แล้วก็เข้าตรงนี้เลย ตรงทางเข้านะคะ entrance นะคะ เพื่อจะไปดูมานาทีกันนะคะ เขาก็จะเปิด ส่วนมากเขาจะเปิด ทุกวันนะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกาจนถึงเดือนเมษาเนาะ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นจ้ะ ถ้าวันไหนอากาศหนาวหน่อยมานาทีก็เยอะค่ะ วันนี้อากาศเย็นแต่ไม่มากกำลังสบายค่ะ ก็น่าจะมีเหลืออยู่บ้างแต่แม่จ๋าว่ามันไม่น่าจะเยอะมากนะคะ นี่ค่ะ เราก็เดินไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาถึงตรงนี้ก็จะเป็นฝูงปลาฉลามนะคะ ดูสิคะ ตัวเล็กๆนะคะ เป็นลูกมันเนาะ เขาก็หนีหนาวมาตรงบริเวณน้ำอุ่นนะคะ นี่จ้ะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ จุดชมวิวที่เขาทำยื่นเข้ามาในตัวอ่าวนะคะ ก็จะมีคนมาดูเยอะแยะมากมาย อันนู้นใหญ่ๆตึกๆก็คือที่ผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ นี่จ้ะ พระเอกนางเอกของเรา มานาที ดูสิคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะบางคนก็สงสัยนะคะว่าแมนาทีเนี่ยมันเหมือนกับพยูนหรือเปล่านะคะ เขาก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ตรงหางเขาจะไม่เหมือนกันค่ะ เจ้าแมนาทีเนี่ยหางเขาจะเป็นแบบเล่มเดียวเหมือน <tsk> ที่พายเรือเนาะประมาณนั้น แต่เจ้าพยูนมันจะเป็นแฉกเหมือนนางเงือกค่ะ นี่เลยเมื่อดูมานาทีเสร็จแล้วเราก็ลงมาข้างล่างจ้ะ ตรงนี้จะเป็นที่ดูปลากระเบนนะคะ เขาก็ให้จับได้นะคะ แต่ต้องทำมือขึ้นมา2นิ้วเหมือนแม่จ๋าทำเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็จับบริเวณปีกเท่านั้นนะคะ เพนนีรอมาสักพักเจ้ากระเบนน้อยก็วนมาให้จับค่ะ นางก็แฮปปี้ค่ะ ดูสิคะ น้องๆกระเบนน่ารักมากเลยค่ะ จับกระเบนเสร็จแล้วนะคะ เดินมามันก็จะมีที่ให้ล้างมือนะคะ อย่าลืมล้างมือด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่ล้างมือที่เป่าลมนะคะ เป่ามือของเด็กๆ เดินมาอีกนิดนึงก็จะเป็นที่เล่นของเด็กๆเนาะ เป็นกระบะทรายแบบใหญ่เลยค่ะ แล้วก็กระดานนะคะว่า ให้เด็กๆได้ขีดได้เขียนกันเนาะ แม่จ๋าก็ ถือโอกาสตรงนี้นั่งพักให้เด็กๆเล่นทรายค่ะ เดินมาอีกนิดนึงตรงนี้ก็จะเป็นที่ไปชมวิวนะคะ ตรงปากอ่าวเลยเนาะ มันก็จะเป็นเหมือนป่าโกงกางอะค่ะ สองฝั่งนะคะ เขียวขจีนะคะ เป็นขี้เลนขี้ตมนะคะ มีเต่าบ้าง มีนกบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้สวยงามอะไรมากนะคะ แต่ อากาศก็คือโอเคเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นทางเดินยาวค่ะ เดินมาได้สักพักนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่มีป่าแล้วค่ะ ก็จะเป็นที่โล่งนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถเห็นวิวได้อย่างชัดเจนนะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีลูกปลาฉลามนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ดูสิคะ ส่วนตรงโน้นก็คือตึก ของเทคโก้นะคะ ที่ผลิตกระแสไฟฟ้า คือแบบมาดูจริงๆ คือใหญ่โตมากค่ะ ดูได้สักพักนางเพนนีก็อยากจะกลับแล้วค่ะ ก็เดินมานะคะ ก่อนกลับก็คือขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือ น้ำแข็งใสเนาะ แบบบ้านเราแต่เป็นของแบบสไตล์ฝรั่งนะคะ ซื้อ1ถ้วย4ดอลนะคะ เขาก็จะ มีน้ำแข็งใสให้1แก้ว เราก็มาใส่สีเอาค่ะ มันก็จะมีรสชาติแตกต่างกันไปนะคะ เด็กๆก็ชอบมากค่ะ เจอเมื่อไหร่ก็ต้องจอดค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ใครสนใจติดตามพิกัดด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จ๋าทิ้งไว้ให้จ้า ขอบคุณมากจ้า